ดู ดูครับดูอ่อนอัวมาก ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ นั่งลง
มองกล้องมองกล้อง
นั่งลง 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 แก๊ปนั่งลง นั่ง นั่งลง พอแล้ว นั่งลง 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 พอแล้ว เป็นอะไรฮะ พอแล้ว พอแล้ว แก๊ป แก๊ป พอแล้ว ไม่หยอก
อึ มันอึ้งกันมัน
ไม่เอา พอแล้ว พอแล้ว ไม่หยอก นั่งลง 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 ไม่หยอก พอแล้ว ดูเลียมือ มาเลียมือกับ ทูๆไถๆ ทูๆไถๆ พอแล้ว อากาศมันร้อน เปิดพัดลมหน่อย แก๊บ แก๊บ ไม่เอา ไม่เล่น
มันเหลียไปเล่นมันรถกัด
ตีสบอ
เป็นหลง
หืม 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 ยังอยากหยอกอีก พอแล้ว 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 แก๊ป